สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร วันนี้ผมบ่าวอ้อนคนโก้เนาะ วันนี้จะได้มาทำการแช่ท่อนมัน แช่ท่อนมันนะครับเนาะ โดยใช้อาหารเสริมพืชอินทรีย์ชนิดเข้มข้นเนาะ กับน้ำ 50 ลิตร ที่จะเตรียมแช่ท่อนมันพันธุ์ฟ้าประทาน ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์พจน์ ปัญญวรธรรมนะครับ เจ้าของผลิตภัณฑ์สารปรับปรุงดินจุลินทรีย์หมักแร่ ที่ท่านอนุเคราะห์ให้บ่าวอ้อนนำสายพันธุ์มาปลูกจำนวน 5 มัดนะครับเนาะ นี่คือพันธุ์ฟ้าประทาน โอ้ย ยังแม่นเว้ายากเด้ <laughs> แล้วก็นี่พวงเพชรเนาะครับเนาะ พวงเพชร เนี่ย เราก็จะมาทำการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยอาหารเสริมพืชอินทรีย์ชนิดเข้มข้นของบ่าวอ้อนคนโก้นี่แหละเนาะครับเนาะ นี่น้ำที่ตักมาใส่ประมาณ 50 ลิตรเนาะครับเนาะ เนี่ย 50 ลิตร เราก็จะใช้ประมาณสักหนึ่งฝา โอ้ย หกเด้พี่น้องเอ้ย หกก็ช่างมันเถอะ ตัวเองผลิตเอง เนี่ยนะครับเนาะ นี่ เนี่ย โดยจะเอาท่อนมันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการตัดท่อนมันนำมาแช่ในอาหารเสริมพืชอินทรีย์ตัวนี้นะครับ เพื่อจะนำไปเพาะปลูกโน่นนะครับเนาะ เพื่อขยายท่อนพันธุ์ต่อไป ผมก็จะนำเสนอมาให้พี่น้องดูเรื่อยๆ ว่าสายพันธุ์นี้เป็นยังไงยังไงนะครับเนาะ ปลูกในดินแดนฝั่งจังหวัดนครพนม ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแช่ท่อนมัน สายพันธุ์ฟ้าประทาน เอ้ย สายพันธุ์ฟ้าประทาน นี่คือมันท่อนแรกนะครับ ที่ผมนำขึ้นมาจากของอาจารย์พจน์เนาะ นี่คือมันท่อนแรก ได้แช่ไว้เป็นที่เรียบร้อย ประมาณอีกสัก 10 นาทีค่อยจะเอาขึ้นเนาะครับเนาะ นี่คือมันท่อนแรก ต่อไปก็จะเป็นมันท่อนที่สองเนาะ มันท่อนที่สองนู่นนะครับ ตัดกองกันอยู่ ก็จะเอามันท่อนที่สองมา แต่ตัวนี้ทิ้งไว้สัก 5 นาทีก่อน ค่อยจะเก็บใส่กระสอบเนาะครับเนาะ โดยใช้อาหารเสริมพืชอินทรีย์ชนิดน้ำ 20 ซีซี ต่อน้ำ 50 ลิตรนะครับ เป็นการกำจัดเชื้อโรคต่างๆ ที่อยู่ในท่อนพันธุ์ไปด้วย นี่นะครับเนาะ ครับผม นี่ก็คือท่อนมันท่อนที่ 2 เนาะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ฟ้าประทานที่นำขึ้นมาจากอาจารย์พจน์ ปัญญวรธรรมเนาะครับเนาะ เนี่ยก็ได้กี่กระสอบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกระสอบนะครับ หกกระสอบที่บ่าวอ้อนได้รับอนุเคราะห์จากอาจารย์พจน์ให้มาทำพันธุ์ขยายพันธุ์ ตอนนี้กำลังแช่ท่อนพันธุ์อยู่นะครับ ฝนก็ตกรินบล็อกบล็อกบล็อกมา โอ้ยเนาะ